ไกด์เพลง ลูกสาวหล่า เป็นลูกสาวหล่าพ่อว่าให้นาทุ่งใหญ่ จังแม่นดีใจที่เพิ่นสิให้มูลมัง เอาไว้ยามใหญ่ตอนที่เป็นฟ้าเป็นฝั่งละจังสร้างแปลงเด้อนางอีพ่อละเว้าจังสี โชคดีสำใดที่ได้เป็นลูกสาวหล่าทั้งงัวควายให้นาอีพ่อเพิ่นว่าฮักหลายสิขายสิสร้างสิเฮ็ดจังใดก็ได้ก็ย้อนว่าเพิ่นแพงหลายลูกสาวหลาอีพ่อ โอ้โอละนอ พ่อแม่แพงเด้อลูกหลาหอมแก้มใส่ขวาหักปานหน่วยตาเพิ่นกาวนับมือสีใหญ่ขั้นได้เป็นสาวเป็นแส่อย่าลืมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ว่าคันเฮาใหญ่ขึ้นมา เป็นลูกสาวลาบุญวาสนาอีหลีหมุนมังมากมีสีได้อีหลีตีพอขอบคุณเด้อจ้าขนาดบ่ได้อ้อนขอลูกหักเด้ออีพอและลูกหักเด้ออีแม่ โอ้โอละนอ พ่อแม่แพงเด้อลูกลาหอมแก้มใส่ขวาหักปานหน่วยตาเพิ่นกาวนับมือสีใหญ่ขั้นได้เป็นสาวเป็นแส่อย่าลืมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ว่าคันเฮาใหญ่ขึ้นมา เป็นลูกสาวลาบุญวาสนาอีหลีหมุนมังมากมีสิได้อีหลีตีพอขอบคุณเด้อจ้าขนาดบ่ได้อ้อนขอลูกหักเด้ออีพอและลูกหักเด้ออีแม่